ดิฉันมีเรื่องขอหารือท่านประธานเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดแพร่นะคะสองเรื่องค่ะท่านประธานเรื่องที่หนึ่งค่ะได้รับการร้องขอจากท่านกำนันอดุลดอกคำกำนันตำบลเสอียบอำเภอสองจังหวัดแพร่พร้อมทั้งผู้ใหญ่บ้านและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากพายุทำให้น้ำป่าได้ไหลเข้าพัดกระแทกตอม่อสะพานทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ตอนสองแม่เต้นที่มีสภาพเก่าชำรุดเสียหายจนไม่สามารถใช้เป็นเส้นทางได้เบื้องต้นค่ะทางเขตและแขวงทางหลวงจังหวัดแพร่ได้ประสานศูนย์สร้างทางและบูรณะสะพานที่หนึ่งจังหวัดพิจิตรมาแก้ปัญหาโดยนำสะพานเหล็กชั่วคราวมาวางเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนเป็นเบื้องต้นแต่มีข้อจำกัดค่ะท่านประธานไม่ให้รถบรรทุกเกินแปดตันผ่านทำให้รถที่มีน้ำหนักเกินแปดตันไม่สามารถผ่านได้นะคะต้องอ้อมไปใช้เส้นทางสองงาวพะเยาเชียงม่วนซึ่งมีระยะทางไกลไปอีกร้อยกว่ากิโลเมตรทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขนส่งสูงมากดิฉันขอให้ท่านประธานค่ะแจ้งกรมทางหลวงให้รีบมาสร้างสะพานทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ตอนสองแม่เต้นที่ชำรุดเสียหายอยู่ในขณะนี้โดยเร่งด่วนเนื่องจากเป็นถนนสายหลักเชื่อมระหว่างจังหวัดแพร่จังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงรายที่พี่น้องประชาชนได้นำสินค้าพืชผลทางการเกษตรข้าวข้าวโพดและสินค้าโอท็อปโดยเฉพาะสุรากลั่นพื้นบ้านซึ่งตำบลเสอียบจังหวัดแพร่ทั้งสิบหมู่บ้านค่ะ สองพัน กว่าครัวเรือนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและผลิตสุรากลั่นพื้นบ้านมีโรงกลั่นกว่าร้อยโรงค่ะแล้วรัฐบาลก็สามารถจัดเก็บภาษีสัมปทานมิตรได้ปีละเกือบห้าร้อยล้านบาทถ้าสะพานยังไม่สามารถใช้ขนส่งสินค้าออกไปจำหน่ายค้าขายได้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะขอประธานประสานกรมชลประทานกระทรวงเกษตรค่ะเร่งก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ก่อนตำบลช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่เพื่อจะเป็นอ่างเก็บน้ำที่สามารถชะลอน้ำป่าที่ไหลมาท่วมอำเภอเมืองอำเภอสูงเม่นจากพายุที่ผ่านมาค่ะทำให้น้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซากเป็นประจำทุกปีสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเกษตรกร โดยยังไม่มีการแก้ไขแบบยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนตำบลป่าแดงตำบลช่อแฮตำบลนาจักรอำเภอเมืองและตำบลบ้านกวางตำบลบ้านเหล่าอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ได้เลยค่ะถ้าเร่งสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ก่อนโดยเร็วจะเก็บน้ำยามที่พายุน้ำป่าไหลหลากได้และเมื่อฤดูแล้งก็จะสามารถใช้น้ำเป็นประโยชน์ทางด้านเกษตรปศุสัตว์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรขอท่านประธานนะคะช่วยประสานงานให้กรมชลรีบบรรจุ ให้กับเกษตรกรในปีงบประมาณนี้ด้วยเลยค่ะขอบคุณค่ะ